โอ้โหเหี้ยเฮ้ย อื้อหือ ปลาหม้อล้วนๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มาดูไส้ดักปูตอนเย็นนะครับ ก็ดูหน่วยเล็กก็มีปูมีปลาหม้อ3ตัวนะครับ แล้วก็ด้านนู้นนะครับ มีปู4ตัว มีปู4ตัวนะครับ มีปลา3ตัว ใช้ได้เลยนะครับ มีปลาหม้อด้วยวันนี้ ตั้งไว้ก่อนนะครับ เรามายกกันตีหน่วยตี2ว่าจะได้ปลาหม้อเหมือนกันไหม หรือว่าได้แต่ปู ยกเลย อันนี้มีปูด้วย ได้นะครับ มีปูโกอยู่ตาบนนี้ด้วยนะครับ ลูกปูตัวเล็ก เอาใส่ตั้งก่อน ก่อนหน่วยที่2นะครับ ได้ปลาหม้อ1ตัว แล้วก็ได้ปู1 2 3 4 5ได้ปู5ตัวนะครับ ปลาหม้อ1ตัว หน่วยแรกได้ปลาหม้อ3ตัวนะครับ ตัวใหญ่ๆ หน่วยที่2ได้ปลาหม้อตัวเล็กนะครับ สุดยอดเลยนะ ได้ปลาหม้อด้วย เดี๋ยวเอาปูเตะใส่ตั้งก่อนนะครับ นี่ลงไป ตัวนี้ติดเนียนไว้ ก่อนนี้นะครับผมก็ได้เตะใส่ตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ได้หลายตัวเลยนะ โอ้หลายตัวเลย สามตัว สามตัวนะครับ ก็เรามาดูกัดกันต่อนะครับ รอยกัดไว้ด้วย นี่นะครับที่ผมได้มาดูไซดักปูและก็ดูกัดดักปลานะครับ ก็ได้ปูเยอะเลยนะครับ แล้วก็ได้ปลาหมอปลาจ้อน เยอะเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีครับ